อันถ้ากันไม่เห็นอย่างก่อน
น่าขอโศกขอตัวดีขอ
ขอโชค
นี่แหละครับ
หน่วยบ้านมันขอลาบเนี่ย
ขอลาบ
ไว้ลาบบ้านแดงนี่ขายเอาบ่เพี้ยนบ่ใครขายเดียว
กายมาหยังเตี้ย
ขอตัวดีละปู่เอ้ย
หาทายน้องทายพระเอกรูปรอ
ปากยก
ยามนั่นเลขออกมาหายกันกับเมีย นี่เด้ผู้เป็นเฮว่าเพิ่นถือเลข
ไปเก็บดอกไม้น้ำเยี่ยไปพุ่น
ยะ
เอาไล่นั่นคือมาคือเยี่ยบัวเก็บมานั่น
มันแยกกันไปค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาที่หลังมือลูก
สุดท้ายพุ่นละปู่
แม่น้อยก็บ่มีสิแม่
อย่ามามันสิได้เห็นบ่
ขาดทีเดียวหันมีบ่ทันเด้
บ่บัว
ถามเพิ่นแน่เนี่ย
ว่าเทียนมา
กูคิดน้ำเหลืองพวกนี้มากมายแล้วกูละเมื่อยแล้วแต่ละมื้อ
ปู่สิเฮ็ดอันน้ำตาเทียนให้เบิ่ง
อ่ะไอ้เดี๋ยวเงินกูก็เอาตัวมือนี่ใจให้ละเฮ็ดให้เลย
สาธุสาธุ
ปูสิแจกค่ะ เมื่อนี้ปูสิแจก
ผู้สิเกีย
โชคดีแต่คุณเกต
โชคดีจ้
งวดที่แล้วก็ได้เมื่อจะก่อนบ้านผู้นั้น อันนั้น364แล้ว
อืม
น้อยนาง
ค่ะ
แม่นเดียวบ่ ได้เจ้าหัวปีพุ่นหางบ่ได้เงิน เพราะว่ามันลืมซื้อ
กึบเปิด
น้ำไม่ปาก
ผมมาบ่ได้ครับ
ลองมึงเนาะหาเฮ็ดเป็นน้ำหมูเนาะหามันถือ
ต้องมากันหน่อย
ครับ
นี่นาคไม่เฮ็ดแบบมึง
ต้องจะดูมาก
เอาเลขให้หมูทำเอา
เอามาไปแม่
ดากระดาตัวบนดาปูแม่ดามึงเนาะ
ก็ได้จ้ะ
เอาเฟซมาดากันบอกว่านาคน้อยตัวนี้ล่ะบอกหมูบ่ถือเป็นขันเผ็ดมันว่าซั่นตัว คนมีเส้นมันบ่เอาให้หมู
หัวจะหอดใบไม้ เอาบอกว่าเป็นดอกแล้วเฮ้ย
อันว่าฤาษีเตาง่อยให้เลขหมู่บ่ถือไข่แตกไปนอนโรงพยาบาลเลย
หาปอีแม่น
ลองมึงดูเนาะหาบอกถือ มาบอกเป็นอยู่ว่าเลขมันก็สิบ่ถือ
เอาตามพ่อกับแม่
ปูอันนี้มันเที่ยแรกปล่อยต่องวดแรกโอ้ปล่อยงวดแรกเที่ยแรกมันมาครับปู
ก็สิบ่แลกอยู่บ่บ่ได้เฮ็ดหยังแหม
โอ้ เราฟังไม่ได้ปูกับบ้านเที่ยแรกออกครั้งแรกเนาะค่ะปู
แต่ว่ามีคนคอมเมนต์ที่ว่า เขาปล่อยไปแล้วว่าสัต
พี่นี่ก็
307พะนะปู
บ่แม่นอันนั้นมันเลขอันนั้นเขาชื่อเลขขี่เทียนที่เขามาเฮ็ดอีหยังมันขึ้นเลขก็เลยว่างไว้ซื่อๆอัน บักพันมาทายเอานี่ ปู่บ่ได้ว่าปู่เฮ็ดเลขนี่ล่ะ
อืม
นั่งเบียร์มาเอาน้องแม่แจ้งกัน
ปีแรกเด้อ
กระดาษอยู่แน่เลย
ปีแรกปี
มือกันพี่น้องครับ
นี่อยู่ในกระตานั่นล่ะ
อันนี้ไปจ้ะเออนี่แม่นี่แม่นางอ่อนนี่บ่จ้าเอามา
ลูก
เอาเงินให้เพิ่นน่ะล่ะ
เออ ถามยาคุณยาคนที่จริง นี่ขยะ
แม่ถามเพิ่นว่าเป็นไผอย่างนี้เพิ่นมีกระมัง
อ๋อ อะไร
แป๊บเดียวเป็นตัวเลขเลยพี่น้อง
ไปรถสีอย่างเดียวบ่ กระมังไว้ไปเพราะว่ามีนั่นนี่ ตายไล่
ใครอยากดูมาบอก แม่บัว นี่เราได้ของ
ที่เบียร์ไปหรอก
มันจะมีขายอยู่บ่เลขตัวนี้คือโพดกัน
โอ้เงินบักลาก็มีมัน
คือขึ้นก่อนหมู่แล้วที่มีอยู่บ่เนี่ย
9กับ6อีกแล้ว
มันเลขเก้ามันเลขหกดอกปู
เลขหก
เลขหก เก้ากับหกพี่น้องก็อย่าเผลอเด้อ
เห็นชัดบ่ล่ะพี่น้องคือบ่มีผู้ใดคอมเมนต์ พี่น้องคอมเมนต์เบิ่งให้มาให้ฟังได้เด้อให้เบิ่งได้เด้อพี่น้อง ชัดเจนบ่ครับ ชัดเจนแล้วค่ะขอบคุณครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
69ว่ะค่ะ69 66 99
ว่าหกเก้าซื้อมานี่หกหัวหกเก้าร้านกำคอนซานให้ตั้งแต่ได้3 เดือนได้ต้องหกเก้าหกเก้า
บ่ชัด
งวดนี้ละที่
อุ้ยตาย
วางเลยก็69อ่ะติ
ครับ
69บ้านบ่นำเด้อ
โอ้บ่ท่านบอกนำเด้อค่ะสั่น
สามตัวสามตัว
ผู้ทำพิธีแล้วชัดเจนแล้วครับประสันครับขอบคุณครับ
ปูเปิดแล้วปูนี่เปิดตอนเห็นตัวเลข
งวดที่ผ่านมานั้น364พี่น้อง
โค้งสุดท้าย361
โค้งสุดท้าย361นะครับ พี่น้องตีเอา
ตัดเด่น
ตัดเหรียญเอา
ก็สิแม่นตัวนี้หันอยู่จัก3 ชั่วโมงเด้อ โอ้หันงามเลย
หนึ่งบ่นอหนึ่งไทย พักไปก่อนก่อนคันมันบ่แม่นปูสิให้
งามเนาะ ของใจตัวเดียวนี่ละเบิ่งไม้ก่อนตัวนี้ว่างไว้ก่อน ยังของใจอยู่
ปูเราของใจตัวนี้ก็เลยหยิบออกนี่ค่ะ
มันเป็นตัวใดแท้เลย คือบ่ขึ้นให้เป็นโตเป็นเตมันก็ยังบ่หัน
ค่ะรอให้ปูเพิ่นเฉลยให้ฟังเอาค่ะ
อ๋ออย่างฉันนี่แม่เว้ย อันว่าเข้าใจเราละบาทเนี่ย เออจังฉันนี่แม่มค่อยเมียน เอองามเว้ย มาอย่างที่บ่ อ้าวคือเรียนจังแท้
7
งามเนาะ อะไรแท้มันเป็นตัวนี้ตัวบาง
6 7 9 6 7กูว่าเป็นเลข6นี่ค่ะ แล้วก็เอาไว้น้ำเก่า
6 7
เอาตอนนั้นปูหักทิมแล้ว
นะเอาขาดไม่เพิ่นด้วยอ่ะมันปืดพวงมัน
อีหลีละปู
ค่ะเบิ้งเลยค่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งบาดนี้
1มาค่ะ
หนึ่งไทยบ่
617
7นั่นนั่นนั่น716
อืม
บาดนากน้อย
ตัวเลขกลับหลังบ่
นากน้อยเนาะอัน
ไม่ได้ดีเด้อ
อืมเจ้าคือกลับหัว
ให้ผู้จัดให้ไหมว่าซั่น
ปูหันไม่แน่จ้าว่าซั่น
คอยว่า09เนี่ย
คือก็บ่
คือแบบติ
คอยปืนคอยพันบอกเป็นตัวรถ
716 719
เพี้ยน เออ นั่นนะครับนั่นนะครับมันค่อยสิแม่นนะครับ
จ้าโอ้ยปูก็ได้
ต้องบอกคักๆค่ะ มันจังว่าสี
ผู้จักอันผู้มานี่
มันก็บัดนี้ก็จะเป็น709ด้วยนั่นน่ะ
716 719
มันเลิกคิดแต่ที่แรกคือเคียงเพิ่นว่า
709ด้วยนั่น
นี่
709 706จบจบเขา
เจ็ด
709แต่ถ้ากัน716ไม่สองหมอง
นี่งามแล้วครับพี่น้องบาดนี้
ชัดเจนมากเลย
ชัดเจนนะครับ
นำให้นี่
เดี๋ยวปูเพิ่นสิเขียนให้เฮาอีกต่างหากดอก
เดี๋ยวรอสองโตค่ะรอ
ไฟฟ้าขอยานมันเต็ม
โอ้ย บัดจอนี่ก็คือหาแต่ทั้งนี้705ไปดิมองตรงเสือบางนอกมาขอดไว้
โอ้นี่เรียก
เจ้าคอมเมนต์
เอารอดเลขท้ายสองตัวบาทนี่
เขียนพศ ไม่ได้เขียน
เอาจักขัน
ยังก็ขอ
เขียนให้ไหม
2540
ไม่ค่อยทายคือเดี๋ยวกันแล้ว
พูดเลยเฮาเบิ่งไปทางนั้น แก้วมันกำลังอัดคลิปอยู่
ศูนย์บ่เนาะ นี่ไว้แม่นศูนย์
ค่ะ กันวนอ้อมมันสิเป็นหนึ่งที่เคยนั่นเนาะ
แม่นเลขหนึ่งไทย
น้องขอให้
ลมมันมาแห้ง
2491 2491 ที่เหนียวอยู่แล้วที่สี่ ให้ผู้ติดตามรับ เดี๋ยวข้างนอกถอยออกไปสักขึ้น เพื่อน ข้างออกไปก็ให้ตัวนี้อยู่ อุ้มไปก็ลูก
แม่นจ้าเป็นน้ำไล่ไฟโอ้ยสัญญาณไฟ บ่ชัด
นอนตื่นไหมเดี๋ยวเราล่องงานแล้วลูก
50เหรอค่ะ เพลงก็มาพอเพลงมานี่พี่น้อง
รถปะทู
รถปะทูมาอีกแล้ว ปิดเสียงบาน
ศูนย์
วังหันมีเสียงเพลงมา ขออนุญาตปิดไมโครโฟน
50กับ20จัดไป
ชัดเจนแม่นบ่จ้า
เออ
เอา
ดาบปะ
นี่ยังใครมาซื้อ
เลข5กับเลข2คือกันอยู่เด้อ
20กับ50
ค่ะ
นี่แม่น้อยว่านี่เราเด้อค่ะโตนี้โตนี้
เออพอท่านได้ถามข่าวแม่น้อย
ได้
ถือว่าจ้า
ถือบ่ถือมันสิเหลือฟ้า
ถือคือเก่าแม่น้อยก็ได้20,000อีกนี่เนาะ
บ่เคยตำดอก
50,000
ลูกศิษย์ถือพวกละล้านเนี่ยเอ้ย
ล้านหนึงได้ชื่อ20 บาทที่ได้เป็นล้าน ลอตเตอรี่ยังบ่ได้พอใบอยู่
แม่นความเรา
อีบ้า
ต้องแถวสิ
เอาสามตัวทั้งสองบอกกู เอาตัดเลนเอาพี่น้อง
เรากูเราสิเขียนให้ดอกค่ะ
เอาให้พี่น้อง FC เพิ่น เบิ่งเอาแปรเอาไปน้ำกัน
เขียนให้ปู่บัดนี้ก็จะได้
<laughs> ว่าแหนมมันก็เดไว้ มันก็สิได้พอ
มาจนรู้ใจ
ฮะมันคือมาเดกูไว้ว่า
อยากได้เนาะค่ะปู่
นี่ปู่เพิ่นเขียนให้หวาน โอ้นี่ 7161505ไปแล้ว คือเคียงวะแบดคอยกับไป ไปโดยบ่ได้
716นะครับ
เอาแฟตมัดมา
1505นะครับเอาพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อเดี๋ยวนี้ปูเล่างานหลายนะครับพี่น้อง FC ก็อยู่ทั้งหลังหลายนะครับมาจากอำเภอไชยวานนะครับเอามาเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้อง FC นะครับเบิ้งแล้วก็มันๆน้ำกันรวยเศรษฐีใหม่ให้น้ำกันเฮฮาพระรวยให้
ซื้อเต็มก้อนเด้อ
เฮฮาพระรวยให้โชคให้ลาภเด้อเลยมาพ้อกันนะครับ
บ่รู้ปู่บ่เว้าเด้คันออกจากกูมันอันตรายคืออย่างเลขนั่นนะอย่าเหมือนบ่อยากขายให้กูโลดก็ยังบอกแล้วเนาะนาง
ปูเพิ่นให้โชคแล้วนะครับเฮฮาพระรวยก็ให้โชคไปน้ำกันไปเลยนะครับ ปูเพิ่นพี่น้องหลายนะครับมื้อนี้นะครับจนสิบ่ได้เศร้ามีแห้งจักเล่าได้กินข้าวคงบ่ได้กินนะครับ
เนาะค่ะ
ห้องกันสิได้กินโรตีนี่ล่ะติแม่นบ่ปู่
ปู่ว่าปู่ที่กินนี่ล่ะ
บ่
อ่ะไอ้ผู้นี้แหละกินแล้วก็สิถือเลข
เอาปูให้กินเด้นี่ต้องกิน
บ่กินบ่ถือเลขน้ำหมู
บ่กินบ่ถึงเรียกว่าสาธุ
โอ้ยมันจะบ่ได้ขอให้กินน้ำกันซะบ่เนาะ
กินน้ำกันแล้วเอาพี่น้อง FC เอา
คันว่า
คุณแม่ FC นะครับ
แล้วก็ต้องขอให้กินน้ำกันได้ถึงเนาะ
ครับกินน้ำกันนะครับ
สิฮักทิ้งนี่นี่ติ
เอาขอบคุณผู้ที่ซื้อโรตีมาให้ปูปูกับฝากมาให้เฮห้านะครับเฮห้าก็จังได้ก็จงได้กินเบาหวานปานใดก็สิกินพี่น้องครับบัดนี้ครับ
กินไม่ท้อนมันจะได้ถือน้ำหมู
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวแอดจะอ่านตัวเลขให้นะคะถ้าบ่เห็นเนาะค่ะปูเพิ่นกำลังเขียนใส่ปีแล้วนะคะ
ครับ ครับเอาสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ชัดเจนแล้วที่เนาะพี่น้องเนาะ โชคหมันนำกันนะครับสำหรับพี่น้องอยู่ทางไลฟ์สดเดี๋ยวจะไปโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับทางคลิปไปติดตามทางคลิปอีกทีหนึงนะครับ
ย้อนมาให้แล้วค่ะ
เอาปูเขียนปี้ให้แล้วครับ ปี้โชคปี้โชค เปิดบ่ได้ครับย่านเพิ่นเห็นปาก
ปากซอย
สีศพสีศพ
โอ้ยยังไม่ปากซอยอยู่เลย
ปากแตก
ครับ
แล้วซื้อเลขบ่ถึงเมียได้ตบ
เป็นโชคเป็นลาภเด้อพี่น้องครับ พี่น้องกับเพื่อไซว่านนะครับมื้อนี้มาพอกันพอดีนะครับ ครับ
เจ้าจะบอกไปทางไซบ้านดูเลยมัน
ไปไสบ้านนี่กัน
บ่อ้าวเจ้ามือทางชัยว่านอย่าเพิ่มปิดเด้ออย่าเพิ่มปิดรับนะครับเอาเบิ่งน้ำกัน
หน้าแล้วแน่เราแหงย่านเนาะ
เปล่าโทษเจ้าน่ะโทษถ่ายรูปไป
ครับ
ถ้าอยู่ใบเงี้ย
เขียนแล้วที แป๊บนึง
สาธุ
ปู่เพิ่นเขียนปีให้ทุกคนเหรอครับ
เอาได้ทุกคนทุกคน
ดูลายมือปู่แน่ว่าซั่นนั่นแหละครับลายมือปู่นี่ครับ
นี่
ตัวแดงจึงคืงนะครับเอาถ่ายละไป
ได้แล้วจ้ะ
นี่ลายมือปูนะครับนี่716กับ1505นะครับ ลายมือปูนะครับ ชัดเจนว่าพี่น้อง FC นะครับทางไลฟ์สดนะครับ ถ้าชัดเจนแล้วแอดลงเลยดิครับ ลงเวทีเดี๋ยวนี้เลยครับบอชัดซูมเนี่ยครับซูมเอาเข้าใกล้แล้วครับผม
เอาหน้าไม่น้องกินได้แค่นี้เดียว
นี่ครับ
716
716 1505มีแค่นี้นะครับ เขียนตามคำบอกเลยครับ716 1505นะครับ
ได้ทุกคนได้คือกันหมดทุกคน
ครับ
ปูเพิ่นเขียนปีให้น้อยๆให้ทุกคนทุกคน
สุดยอดดูอยู่ทุกงวดนะครับพี่น้อง FC คอมเมนต์มานะครับ เอาสำหรับพี่น้องทางไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขทีนึงสำหรับทางคลิปนะครับ นี่แนวทางตัวเลขตามพี่น้องได้เห็นนี่เด้อครับเด้อให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนทางคลิปนะครับ โชคดีปีใหม่กันครับ เดี๋ยวทางไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขอีกทีนึงนะครับนี่ทางไลฟ์สด ทางคลิปให้พี่น้องโชคดีครับ
ไปบ้านได้มาเอา
มาเอาเด้อมาเอาเด้อมาเอาโชคเอามัน
เอาโศกเอาลาบเด้อ
เอากินไหมคุณแม่
ลาบบ่กินบ่ถือกว่าซั่นแม่รู้ว่าน้ำรอด
สิปูคือแน่นอนได้กำบ่เลยบัดนี้แม่
ฮะใช่บ้านบ่บ่เพราะว่า
บ้านที่บ้านหน่อยเนี่ย
ใส่ว่าแม่อยู่ใส่บ้านหน่อยแม่อยู่ใส่บ้านใหญ่อันนี้
อืม
ใส่ว่านดับเบิลใส่ว่านมาพอกันพี่น้องเลย
แม่ว่าต้องใส่ซอว่า
มาแต่บ้านแดงนี่นี่
โอ้
ค่ะ
ไปบ้านได้
ป้าด
มือปืนไม่ละก้อนสองคนได้หรอบ่ไปบ้านได้
ไปบ่ท่านได้ไปบ่ท่านได้มาเอาเด้อปูให้สุคนสุคนปูสิเขียนปีน้อยๆจังซี่ล่ะให้สุคนสุคน
วันนี้เลยออกวัดไหน
716 1505
ขอบคุณไปหายบ้านได้ให้บัวน้ำเนี่ย
เอาแม่น้อยก็อยากได้คือกันปู
เรียกว่าวัน
แม่น้อยก็มาถ้าเอาคือกัน
วันที่17วันจันทร์
นั่นหยังบ่ฮู้ได้ยังได้ก็ให้ยังซะ
เราเด็กไปวันคู่16นี่บ้านเนาะเนี่ยนี่เขาฝากหา
วันคู่พร้อมเนาะเออแม่นี่เลีย76
เคยออก61
ซื้อราคาคืนนะ
7116ตัดเลนรถเด้อพี่น้องเด้อตัดเลน
15 16 17อย่างนี้
คุณส่งไปให้เพื่อน
แม่น
นะบัว
เออ
15 16ของดีให้แม่
น้ำมันน้ำมันก็ว่าเป็นยังล่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ
ย่องย่องย่องไปกิน
ค่ะ
โรตีมาถือเลขเด้อมาเลยกินคนละคำละคำไปเด้ อ
โยมเพิ่นแล้วดอก
ครับ
เบิดแล้วบ่
เปิดออกด้วยเพิ่นให้เจ้าเบิ่งกันว่า
เปิดเลยของใจของใจเปิดเบิ่งเลย
มันถ่ายไปถ่ายมามันก็บ่ซื้อหัวในสิซื้อ
อย่าซื้อมันที่ได้ บูบ่ว่าไผนี่
716พี่น้อง FC สิเห็นเป็นศูนย์ก็แล้วแต่เด้อค่ะ706 716จังสี่ก็ได้
เฮ็ดเอาอัน
ผู้เขียนปีให้ครับนี่
1505นะคะ
เห็นชัดก็ครับ เห็นชัดบ่
งามปานนั้นล่ะเลขอิหยังก็มางามโพดเนาะครับ
งามงามปู
ปานใจเขียนเอาไว้
งาม
งามอยู่
ปานแต่งเนาะ
อันตัวนี้ปู่มาเฮ็ดเป็นเลขสองตัว
ไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงไปข้างล่างนะครับ ไปช่วยทีนึงนะครับเนาะ
เข้าใจแล้วบ่
จ้าปู
มานี่เอาออก
กินเลยนะครับเด้อ
ค่ะ
ผมกินแล้วนะครับ
ไปกินแนวหม้อไปต้องถือ
เข้าใจแล้วเนาะ
กินให้ปูแล้วครับ
0550 1551 1661ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ1771จังสี่ก็ได้
เลขงามเด้
ค่ะแล้วแต่เฮาจะไปพิจารณาเอา
ผู้ใดที่พิจารณาแล้วซื้อแล้วก็ให้รวยๆกันทุกคนนั่นแหละ ปีใหม่แล้วพศ2564 65แล้วครับ
ครับ
ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนปรารถนาอิหยังก็สมบังทุกๆคนนั่นแหละ
ครับทาง YouTube ก่อนนะครับเนาะชัดเจนบ่ครับ แนวทางตัวเลขปู่ผ้าขาวผมยาวนะครับงวดวันที่ 17 ธันวาคม 2565 นะครับคอมเมนต์นะครับ ชัดเจนบ่ครับ แอดจะขอลงเวทีเลยเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ นะครับ ที่มาให้กำลังแรงใจทุกคลิปทุกคลิปนะครับโชคดีปีใหม่กันนะครับ